เรียนคณะกรรมการประกวดโครงงาน กศน.อำเภอปลาปาก ดิฉัน นางแก้วใจพยุงธรรม นักศึกษากศน.ตำบลหนองฮี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นพร้อมคณะดังนี้ หนึ่ง นางสาวละอองจิมาลี สอง นางกาญจนาเชื้อคำเพ็ง สาม นางสาวกาญจนาสอนลม จะมานำเสนอโครงงานเรื่องการประดิษฐ์กระถางจากยางรถยนต์ค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ในปัจจุบันปริมาณของรถยนต์ทุกประเภทมีจำนวนมากขึ้น ทำให้ขยะประเภทรถยนต์มีจำนวนมากขึ้นตามไปด้วย เนื่องจากมีการเปลี่ยนยางรถยนต์เพื่อประสิทธิภาพการใช้งานไม่มีประสิทธิภาพ และยางรถยนต์เหล่านี้เป็นขยะประเภทย่อยสลายได้ยาก หรือเมื่อนำไปเผาก็เกิดลมพิษ หากฝังก็ย่อยสลายยาก ซึ่งเป็นสาเหตุประการหนึ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม เกิดแก๊สภาวะเรือนกระจก หรือภาวะโลกร้อน และมีผลต่อสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อม ซึ่งขยะประเภทนี้มีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกปี เพราะสาเหตุจากการเพิ่มขึ้นทางรถยนต์และการขยายตัวทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม ดังนั้นการนำขยะมารีไซเคิลจึงเป็นอีกทางเลือกในการนำวัตถุเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ เพื่อลดปริมาณขยะ ประกอบกับการปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม ร่มรื่น และยังเป็นทางการลดมลพิษทางอากาศ จากสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้น ทำให้คณะผู้จัดทำจึงคิดโครงงานการประดิษฐ์กระถางจากยางรถยนต์ขึ้น เพื่อการจัดการขยะด้วยวิธีการต่างๆ โดยใช้การปัญญาทางเศรษฐกิจพอเพียงกับการจัดการขยะ การนำขยะกลับมาใช้ใหม่ หรือรีไซเคิล สามารถสร้างรายอาชีพ สร้างรายได้ และลดรายจ่าย นำเอาของที่เหลือใช้มาทำให้มีคุณค่า และเกิดประโยชน์กับชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อประดิษฐ์กระถางจากยางรถยนต์ สอง เพื่อใช้สามารถว่างให้เกิดประโยชน์ สาม เพื่อจัดการขยะ นำขยะกลับมาใช้ใหม่ให้มีคุณค่า สี่ เพื่อประหยัดพื้นที่ในการเพาะปลูก ห้า เพื่อสร้างอาชีพลดรายจ่ายเพื่อ
ขั้นตอนวิธีการทำโครงงานวัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ ยางรถยนต์เก่ามีมีดปลายแหลมตัดยาง สีน้ำมัน น้ำมันสน แปรงทาสี ตะปู ค้อน เสากับยาง ปากกาเคมี ถังน้ำ ผงซักฟอก สอง ใช้ปากกาเคมีหรือซอกขีดร่างยางรถยนต์เก่าเป็นรูปซิกแซก เพื่อง่ายต่อการตัด ใช้เลื่อยไฟฟ้าหรือใช้มีดตัดตามรอยจนรอบ สาม เมื่อตัดยางรอบแล้วกลับยาง โดยใช้เสากลับยางเป็นฐานสำหรับงัดยาง ขั้นตอนการกลับยางนี้จะมีความยากเนื่องจากความแข็งของยาง จึงควรมีคนช่วยจับหรือกลับยางช่วย แต่ใช้หลักไม้หรือเหล็กช่วยในการกลับยางจะสะดวกและง่ายกว่า สี่ ใช้ยางที่ตัดที่เหลืออีกหนึ่งอีกชิ้นเป็นฐานรองก้นกระถาง ตอกตะปูติดกันเพื่อทำความสวยงามอาจจะทาสีตามความชอบ
ผลการศึกษาอภิปรายผล การประดิษฐ์กระถางจากรถยนต์สามารถทำได้ง่าย เนื่องจากยางรถยนต์มีรูปทรงกลมเป็นลักษณะเหมือนกระถางปลูกต้นไม้อยู่แล้ว สามารถนำมาประดิษฐ์ได้เลยโดยไม่ต้องแต่งเติมหรือดัดแปลงเป็นเศษวัสดุเหลือใช้ ที่หาได้ง่ายทั่วไปและวิธีทำไม่ยากจนเกินไป มีความคงทนแข็งแรงสวยงามดึงดูดความสนใจน่ามอง ลดพื้นที่ในการเพาะปลูกสามารถนำไปตกแต่งสวนหลังบ้าน รั้วรอบๆบ้านหรือตามต้องการเป็นการนำขยะประเภทยางกลับมาใช้ใหม่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นการลดภาวะโลกร้อน ลดปริมาณการเผาขยะทำให้ลดแก๊สพิษในอากาศและเป็นการเพิ่มพูนเพิ่มพูนค่าใช้กับวัสดุเหลือใช้อีกด้วย
สรุปผลการศึกษา ประโยชน์ที่ได้จากการทำโครงงานลดปริมาณขยะเพื่อนำมารีไซเคิลให้เกิดประโยชน์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการแปรรูปวัตถุเหลือใช้ วัตถุจากของเหลือใช้ที่ได้สามารถนำมาปรับภูมิทัศน์และเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้ การนำผลการศึกษาไปใช้ ลดพื้นที่ในการเพาะปลูก สามารถนำไปตกแต่งสวนหลังบ้านรั้วรอบๆบ้านหรือตามต้องการเป็นการนำขยะประเภทยางกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นการลดภาวะโลกร้อน ลดปริมาณการเผาขยะ ทำให้ลดแก๊สพิษในอากาศ และเป็นการเพิ่มพูนค่าให้กับวัตถุเหลือใช้อีกด้วย การพัฒนาและต่อยอด สามารถใช้ขยะประเภทพลาสติก เช่น ขวดน้ำมาประดิษฐ์เป็นกระถางได้ ควรนำยางรถยนต์ไปประดิษฐ์ของใช้ประเภทอื่นได้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ เครื่องเล่นเด็ก ของตกแต่งบ้าน
กศน.ตำบลหนองฮี ขอจบการเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ